ประโยชน์ของใบบัวบก นอกจากช่วยรักษาอาการช้ำในได้แล้ว บัวบกยังช่วยรักษาโรคลมชัก โรคผิวหนัง ท้องเสีย ท้องอืด โรคในกระเพาะอาหาร รวมทั้งเป็นยาบำรุงร่างกายชั้นดี เช่น บำรุงสมอง ช่วยเพิ่มความจำในผู้สูงอายุ บำรุงประสาท การรับประทานใบบัวบกจะทำให้ได้รับสาระสำคัญหลายชนิดที่พบมากคือ สารไกลโคไซด์ ซึ่งเป็นสารที่เข้าไปขัดขวางการเกิดสารอนุมูลอิสระ ช่วยลดการเสื่อมสภาพของเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆ มีส่วนช่วยเร่งการสร้างคอลลาเจน และช่วยทำให้แผลสมานตัวเข้าหากันได้เร็วขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากบัวบกมีฤทธิ์เป็นยาเย็น จึงช่วยลดการเกิดอาการร้อนใน ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์ได้ สำหรับผู้หญิงที่อยู่ในวัยใกล้หมดประจำเดือน คนที่ต้องใช้สมองในการทำงานมากๆ ใบบัวบกจะช่วยเพิ่มความจำได้ดี นอกจากนี้ยังช่วยลดความตึงเครียด ลดการอักเสบที่ผิวหนัง ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ทำให้สามารถรักษาสิวได้ และลดอาการฟกช้ำได้ นอกจากนี้ผู้ที่รับประทานใบบัวบกหลังการผ่าตัด ยังจะช่วยให้แผลสมานตัวได้เร็วขึ้น และลดการติดเชื้อได้ สรรพคุณของใบบัวบก หนึ่ง มีคุณสมบัติในการบำรุงประสาทและสมอง เพิ่มความสามารถในการจำ ลดความเสี่ยงอัลไซเมอร์ หรือสมองเสื่อม ฟื้นฟูความจำ รักษาสมดุลของจิตใจ ลดความกระวนกระวาย ช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย สอง ช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดความดันโลหิตสูง และภาวะหลอดเลือดแข็งตัว เนื่องจากกรดเอเชียติก ในบัวบกทำให้ความดันโลหิตลดลง มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยทำให้การแข็งตัวของหลอดเลือดลดลง มีผลดีต่อโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สาม บรรเทาอาการฟกช้ำ ห้อเลือด สี่ ช่วยลดการอักเสบ ลดอาการปวดแสบ ปวดร้อน จากแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ห้า ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ยับยั้งสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ และกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ ในกระเพาะอาหาร ที่จะช่วยทำให้แผลหายได้เร็วขึ้น หก ช่วยลดความร้อนในร่างกาย และดับกระหาย เจ็ด ลดความเครียด และคลายความกังวล ช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความอ่อนเพลียได้ แปด บำรุงสายตา เนื่องจากเป็นสมุนไพรที่มีวิตามินเอสูง เก้า บำรุงผิวพรรณ เนื่องจากใบบัวบกมีสารที่ช่วยสร้างคอลลาเจน และอิลาสตินในร่างกาย จึงทำให้ผิวมีความนุ่มชุ่มชื้น และดูอ่อนเยาว์ สิบ บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ ใครที่มีปัญหาผมร่วง ซึ่งเกิดจากการที่รากผมอ่อนแอ หรือการไหลเวียนเลือดบนหนังศีรษะไม่ดีพอ สามารถรักษาได้ด้วยใบบัวบก เนื่องจากใบบัวบกมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดบริเวณหนังศีรษะ พร้อมทั้งช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมี